ตีนแต่มันบอกว่าเอาตีนอย่างเดียว
ขอกินตีนเยอะๆค่ะ พอแล้วแม่ พอแล้วแม่
อ่ามา กูมันมาใส่ถุงถุงมือกูก็ไม่มีมาใส่อนามัยอยู่นี่แหละ
วันนี้นะคะบุก บุกครัวแม่เลี้ยงกุ้งครัวไทยใหญ่จ้า
นี่
ดู โอ้โห
นี่นี่อลังการ
เจ้มจน
เข้มข้นมาก เนี่ย
แอบดูแล้วแหละแม่ทำไลฟ์เมื่อวานนี้นะคิดว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาบุกขนมจีนแม่เลี้ยง
เออ เนี่ย จะเอาเลือดเยอะๆอืม
พอค่ะแม่เดี๋ยวกินไม่หมด กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านไปนะจ๊ะ
อ่านี่เอาไข่
นี่ดูดิ โอ้โห อ๋อ อันนี้ใส่เองบุฟเฟ่เลยนะแม่
น่ะสั่งเองก้านไอเอาที่ที่เจ๊บอกว่าให้เธอใส่นั่นน่ะ
นี่โหดูกระเทียมเจียวก่อนทุกคน
ต้นหอมผักชี ไหนวะ
ปึ๊บ
เฮียสวัสดีค่
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮียเฮียเอาอะไร
ะ
เฮียเอา
นี่อ่ะ
ไปนี่แล้วกันนะ
เอาวางไว้โน่น
เออวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เฮียเอาเอาข้าวซอยอยู่แล้วแหละใช่ไหม
เออเฮียมันมีเฮียเอารวมหรือว่าเฮียไม่กินเนื้อใช่ไหมหรือไง
เออ
เฮียไม่กินเนื้อค่ะแม่
เนื้อไม่เอา
เพราะว่าแยกกันอยู่ละ แยก
เรามาถึง
เอาหมูกับไก่ไหมแกนะ
ครัวแม่เลี้ยงกุ้งเราต้อง
หมูกับไก่รวมไปเลย
ได้
ต้องบุกขนมจีนน้ำเงี้ยวแม
อ่านี่แก่นี่เอา
อืม น้ำลายไหลเลยนะจ๊ะ
นี่ นี่ขายในนี้ด้วยเหรอ
เดลิเวอรี่อย่างเดียวอะ
เดลิเวอรี่ยัง